ไปเริ่มต้นการจำลอง บึ้มขึ้นมา อัดนาโนแล้วให้นาโนซื้อให้ด้วยไปเลยนาโนสู้สู้สู้ สู้สู้สู้นี่ฮะนาโนซื้ออัตโนมัติฮะเราไม่ต้องกดเองฮะท่านผู้ชมฮะไม่ต้องกดเองฮะ เอาละครับกลับสวัสดียินดีต้อนรับสู่เกมพัฒนาโลก Cell to Singularity นะครับวันนี้ก็ถึงเวลากันแล้วนะครับที่เราจะมารีจักรวาลกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมไปเล่นไอเนี่ยมาถึงเวล3แล้วนะครับเนี่ยพอเล่นเวล3ปั๊บมันปลดล็อกไอ้นี่ไว้นะผู้ชม สัตว์เลื้อยคลานนะครับเรามาดูกันว่ามันจะเพิ่มให้เราได้ตอนนี้เรากดได้ทีละ600กว่า SP นะครับเพิ่มปะ600เท่าเดิม อู้ มีตัวเงินตัวทองแล้วนะครับ <laughs> สัตว์เลื้อยคลาน <laughs> ตัวเงินตัวทองครับท่านผู้ชมนะฮะหรือว่าตัวนั่นแหละฮะท่านผู้ชม ไปฮะเต่าฮะปลดล็อกเต่าอุ้ยกดได้700แล้วว่ามันก็เพิ่มเยอะเหมือนกันเนี้ยมันก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับมันก็เพิ่มแบบระดับ SP แบบเยอะๆเหมือนกันนะไม่ใช่น้อยๆเลยนะเมื่อกี้600ไป700ได้อะก็เยอะอยู่นะ ดิ700เนี่ยดูดิ740เนี่ยโอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะเลยเพิ่มเยอะเลยโอ้โหเต่าแม่งเยอะว่ะ โอ้โหเต่าเยอะว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต่าแบบกาลาปากอสเต่าอ่ะ โอ้มีสัตว์เลื้อยคลานฮะสัตว์เลื้อยคลานฮะ นี่อะไรเนี่ยโอ้ตันแค่นี้เหรอโอ้อัพเต่าได้740 740เท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงโอเค อันนี้เราสามารถขึ้นไปเป็นโอ้ถ้าเกิดเรายศ6เนี่ยเราจะปลด อะไรมังกรกาลาโดอ่ะดูหน้าตาน่าจะเป็นมังกรกาลาโดนะน่าจะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมน่าจะประมาณนี้นะครับเรารีกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับผมมีแต้มอยู่7ล้านไอ้แต้มเขียวเนี่ยนะครับน่าจะพอในการที่จะไปที่ต่างๆได้นะครับในส่วนตรงนี้ก็อัพเล่นๆไปก่อนนะครับอัพเล่นๆไปให้แต้มมันหมดไปนะครับ โอเค เฮ้ยสุดแล้วเหรอแค่นี้เหรอหมดแล้วเหรอเฮ้ยดาวเคราะห์หมดแล้วเหรอหรือว่าจะไปต่อตรงนี้ได้อีกหน่อยนึงไม่เอานะหมดแล้วเหรอเนี่ยท่านผู้ชมดาวเคราะห์ท่องเที่ยวระหว่างดาวเคราะห์การปรับตัวความเจริญทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ทำความร้อนเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนรูปร่างนะครับสนามแม่เหล็กแล้วก็นำเข้าแอมโมเนียจะหมดแล้วเหรอไปต่อไม่ได้หรอไม่นะเสียใจวะเลยท่านผู้ชมเรารีจักรวาลกันดีกว่านะครับน่าจะไม่ได้มีอะไรเราให้อัพมากมายแล้วท่านผู้ชมนี่นะฮะไม่มีละท่านผู้ชมโอเคเอานี่ตัวอะไรเนี่ยแบ็คเจอร์น้ำผึ้งนะครับโอ้ น่าสนใจ อัพมัวขึ้นด้วยนะโอ้ขึ้นมาเป็น870เลยนะครับดีกว่าได้ว่าเยอะมากๆแต่เราไม่รอแล้วฮะเราไปกันเลยสิ้นสุดการจำลอง จากการคูณ12จะเป็นการคูณ30เรามีแต้มอยู่7ล้านในการเอาไปอัพไป ไม่รอ10ล้านแล้วฮะ ตอนนี้นะครับเรามีแต้มอยู่7ล้านนะครับไปเลยนาโนบอท12ไม่พอว่ะแม่งใช้โคตรเยอะ16จุดกว่าแล้วเราเหลือแต้มอยู่ 1.4 อัพเพลินไปหน่อยไงอัพเพลินไปหน่อยไม่ดูตาม้าตาเรือไงเลยอัพอะไรได้ไม่เยอะเลยตอนนี้อัพได้แค่นี้เลยโอ้โหพอแต้มมัน2ล้าน10ล้านแล้วอะ30,000 30,000เป็น 1M ว่ะโอ้เรามีแต้มน้อยมากเลยว่ะเราอาจจะคิดผิดเนี่ยที่เรามาอัพเร็วเกินไปอะ อาจจะคิดผิดนะครับอาจจะคิดผิดนะเนี่ยเพราะว่าแต้มเหลือแค่1 ล้านเราต้องเลือกอัพว่าเราจะเลือกอันอัพอันไหนนะครับเพราะว่าเรามีอันที่อัพได้อยู่ประมาณ3อันนะครับคิดผิดเลยว่ะอันนี้นะครับบวกกำไร 1% ต่อ1วิอันนี้เพิ่มเวลาสูงสุดโดย8ชั่วโมงนะครับอันนี้เพิ่มขึ้นสูงสุดของมูเลือด1ชั่วโมงอ่ะเอาเป็น 1% ตรงนี้แล้วกันนะครับน่าจะเพิ่มเยอะต่อวินาทีไปเป็นการเพิ่มนะครับ entropy นะครับ โอเคหมดเหลือ200,000หมดแล้วจ้ะหมดละหมดละท่านผู้ชมเราไปดูอีกอันหนึ่งดีกว่ามันปลดล็อกอะไรไหมปลดล็อกแค่วาน แค่นี้โอเคน่าจะไม่ได้มีอะไรไปเริ่มต้นการจำลอง บึ้มขึ้นมา กดได้ทีละ6ว่ะ <laughs> ก็ยังดีแล้วนี่กดได้ทีละ6อ่ะน้ำตาจีไหลฮะ ไปเราลองอันนี้กันดีกว่าท่านผู้ชม ในการที่เราจะกดนาโนนะครับ นี่กดอันนี้ไปก่อนอัดนาโนแล้วให้นาโนซื้อให้ด้วยไปเลยนาโนสู้ๆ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 นี่ฮะนาโนซื้ออัตโนมัติฮะเราไม่ต้องกดเองฮะท่านผู้ชมฮะไม่ต้องกดเองฮะ ไม่ต้องกดเองฮะไม่ต้องกดเองไม่ต้องกดเองให้นาโนกดให้ให้นาโนกดให้ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย นาโนสู้ๆนาโน นาโนสู้ๆสู้ๆนาโนอัตโนมัติฮะ อัตโนมัติอัตโนมัติโอ้ very good เลยว่ะโอ้ไม่ต้องกดเองอะกดปั๊มแต้มอย่างเดียวโอ้ตอนนี้ผมกดได้ทีละ400 B แล้วคูณ30นะเว้ยอู้ หู อัพเลยอัพเลยไปเลย ดูดิ ท่านผู้ชมดูดิ ดูดิเป็นไงเป็นไงสุดยอดว่ะแป๊บเดียวสามารถจับมาถึงลิงได้แล้วอ่ะภายในแป๊บเดียวครับผู้ชม ภายในแป๊บเดียวนะครับภายในแป๊บเดียวเท่านั้นโอ้จิบจิบเลยจิบจิบเลยกดอัพแต้มดีก่อนอัพแต้มดีก่อน แต้มความคิดนี่ เอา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 เร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็วโอ้ถึงมนุษย์แล้วมนุษย์แล้วผู้ชมถึงมนุษย์แล้วไรป่ะ ถึงมนุษย์แล้วนะครับนาโนบอทโอ้โหนาโนบอทหมดเวลานาโนบอทหมดเวลาต้องกดเองแล้วฮะ แต่ว่าใช้นาโนบอทนี่แป๊บเดียวเราสามารถกู้คืนมาได้ไกลมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าง่ายมากๆด้วย โอ้100 ทีแล้วอะผมกดได้ทีละ100 ทีแล้วผู้ชมเรียกได้ว่าเยอะมากๆโอ้นี่ก็ทีละ600แล้วเหรอไวมากๆไม่มีอะไรไวกว่านี้ฮะผู้ชมไวจัดจ้าด ไวจัดจ้าดไวจัดจ้าด ถ้ามีนาโนบอทเราก็อัพเองเราคอยกดอย่างเดียวอันนี้เราต้องมานั่งกดเองฮะ ไวจัดจ้าด รัวรัวเลยรัวรัวเลย โอ้ยไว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 จนอัพไม่ทันนะท่านผู้ชม คือนาโนบอทมันรีทุก15 นาทีนะฮะก็ต้องรอต่อไป อันนี้ต้องใช้กดมือเอา โอเคแต่มันก็อัพได้หมดแหละครับเพราะว่ามันไวมากเพราะว่ามันคูณแบบรอบที่3แล้วนะครับ การที่จะไปต่อไปนี่เป็นอะไรที่ง่ายมา 400 กว่าที กดได้ทีละ400 กว่าทีเรียกได้ว่าโคตรชิล ชิลจัดๆคือตอนนี้นะครับการอัพอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะเหมือนเดิมหมดแหละท่านผู้ชม น่าจะเหมือนเดิมหมดนะผมว่าผมไปเล่นไปไล่เล่นเองดีกว่านะครับน่าใช้เวลาแป๊บเดียวแหละไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็น่าจะกลับมาสู่แบบภาวะปกติได้แล้วนะครับยังไงคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะท่านผู้ชมอาจจะสั้นไปสักนิดนึงนะครับแต่คลิปหน้าเนี่ยเรากลับมา แบบเต็มฟอร์มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าเราจะพัฒนาไปได้ถึงไหนต่อนะครับตอนนี้มันก็ทุกอย่างท่านผู้ชมที่ผมอัพอยู่เนี่ยท่านผู้ชมดูไปแล้วรอบนึงนะครับการดูซ้ำเนี่ยมันก็อาจจะเบื่อๆนิดนึงนะครับเพราะรู้แล้วว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมเป็นว่า EP หน้าเนี่ยนะครับเราจะเดินทางกันไปถึงไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสำหรับ การสร้างโลก Cell to Singularity นะครับหวังว่าท่านผู้ชมยังสนุกกับเกมนี้อยู่นะครับมีอะไรอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะฮะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย